นะคะนั่นก็คือวันที่สองเมษายนนะคะ ปีนี้ท่านจะมีพระชนมายุ
พิธีได้กล่าวเปิดโครงการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ที่เข้ามาบวช ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือสามเณร นะครับทานเช้ากับเพล นะครับกฎก็จะค่อยเข้มขึ้นมา
น้ำตาพ่อแม่ไหลเพื่อลูกหมี น้ำตาพ่อแม่ไหลลงรถเห็น เป็นเว้นเป็นแดนคันพระ ข้างามความดีเอานะโมพุทโธ นะโมพุทธายะเป็นที่ตั้งในจิตใจของพ่อนาคและก็สามเณร บาปกรรมอันนั้นแหละพ่อนาคเอ๋ย
ขอให้สุขภาพกาย สุขภาพใจที่เข้มแข็งที่แข็งแรง ประสบความสุขเจริญรุ่งเรืองได้ในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ต้องการจบแล้วก็ผมขอเปิดโครงการจัดงาน บรรพชาสามเณร หมู่ภาคฤดู
ราชการจังหวัดสระบุรีนะคะก็ได้ทำพิธีเปิดโครงการครั้งนี้และต้องขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากบริษัททั้งสามบริษัทนะคะบริษัทแรกค่ะบริษัท ที พี ไอ ในนามของเทศ
นัทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เดี๋ยวนะครับผู้ว่าค้างไว้ก่อนนะครับผู้ว่าครับแป๊บนึงครับ
เชิญ
อ่า
อ่า
และนี่คือเป็นความภาคประทับใจอีกหนึ่งภาพที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อเฉลิมฉลองถวายเป็นพระราชกุศลแด่ รัตนราชสุดาสยามบรมราชใจคุกเข่าพนมมือสวยๆ นะครับตอนนี้เราก็ จะได้เป็น สามเณรแล้วอีกไม่กี่นาทีนะครับตั้งแต่
ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเย ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต อิมานิกาสายานิวัฏฐานิคะเหตวา
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สายอีก